สวัสดีค่ะ พบกับคุยให้ชัดกับพรรณิกา EP นี้มาคุยกันให้ชัด เอากันให้เคลียร์เรื่องการสลายการชุมนุมค่ะ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น จริงๆ ทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งคลิป ทั้งการรายงานสดผ่าน Facebook Live ก็ชัดอยู่แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่วันนี้พรรณิกาจะมาคุยให้ชัดในประเด็นที่ว่า เอ๊ะ ตกลง ถ้าบอกว่าผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรง ผู้ชุมนุมชุมนุมโดยผิดกฎหมาย ยิงได้ไม่ผิด มันใช่เหรอคะ วันนี้เดี๋ยวจะเคลียร์กันเลยค่ะว่าตกลงการควบคุมการชุมนุม การสลายการชุมนุมที่ถูกหลักสากลจริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่ จะได้ไม่มีคนมาอ้างมั่วๆนะคะว่าทำตามหลักสากลแล้ว ก่อนอื่นค่ะช่ออยากจะมาชวนคุยนะคะว่าตกลง 28 กุมภาพันธ์ ใครทำอะไร ฝั่งตำรวจทำอะไร ฝั่งผู้ชุมนุมทำอะไรอย่างไรกันบ้าง 28 กุมภาพันธ์เนี่ยการชุมนุมเริ่มที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ แล้วก็เดินขบวนกันไปไม่กี่กิโลเมตร เพื่อไปที่ร.1 นะคะเขาจะบุกบ้านประยุทธ์กันบ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่มีการเปิดประเด็นไว้โดยคุณแม่เจี๊ยบนะคะสสเจี๊ยบอมรัตน์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าอยู่บ้านหลวงไม่พอยังจะใช้น้ำใช้ไฟฟรีหนีภาษีอีกต่างหากนะคะ ผู้ชุมนุมเขาก็เดินชุมนุมกันไปเพื่อไปแสดงสัญลักษณ์ว่าไม่พอใจที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่บ้านพักหลวงในร.1 นะคะราบ1แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงนำมาสู่ความวุ่นวายนำมาสู่การสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงนะคะ วันนั้น ตกลงแล้วเนี่ยมีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย เป็นสภาวะจากร่างกายของคุณพี่ตำรวจคนนั้นเองนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพี่ตำรวจคนนั้นด้วยนะคะ ส่วนฝั่งผู้ชุมนุมเองนอกจากบาดเจ็บ จำนวนไม่ต่ำกว่า 70 รายแล้ว ก็ยังมีคนที่ถูกจับไปด้วยนะคะ อันนี้ข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ ศูนย์ทนายบอกว่ามีคนที่ถูกจับเนี่ยอย่างน้อย 23 คน แล้วก็มีอย่างน้อย 4 คนที่เป็นเยาวชน บาดเจ็บ 70 นะ ถูกจับ 23 ส่วนตำรวจก็บอกว่ามีผู้เสียชีวิต เนี่ย1นะคะ แล้วก็บาดเจ็บ 90 ก็ย้ำอีกครั้งว่าเสียชีวิตนี่ไม่ได้เกิดจากการปะทะกันในการชุมนุม แต่ว่าเป็นอาการโรคประจำตัวหัวใจวายของคุณพี่ตำรวจคนนั้นสำคัญตรงนี้ค่ะ มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายก็จริง ตำรวจแถลงในวันรุ่งขึ้นทันที โดยผบ.ตร.เองพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข พูดชัดเจนตรงกับนายกลุงตู่เป๊ะบอกว่า ผู้ชุมนุมทำร้ายตำรวจ ตำรวจจึงจำเป็นต้องยิง เป็นไปตามหลักสากล ก่อนจะพูดเรื่องหลักสากลเพราะเดี๋ยวมันจะยาวมาดูกันก่อนว่าตำรวจทำอะไรแล้วผู้ชุมนุมทำอะไรเพราะว่ามันจะเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องดูว่ามันได้สัดส่วนหรือเปล่ากับความรุนแรงที่ผู้ชุมนุมก่อกับความรุนแรงที่ตำรวจก่อนะคะ อันนี้เนื่องจากช่อไม่ได้ไปอยู่ในที่ชุมนุมเองต่อให้ไปอยู่ในที่ชุมนุมเองก็คงเห็นได้ไม่ทั่วทั้งการชุมนุมนะคะเพราะว่ามีคนจำนวนมากหลายพันคน อันนี้ฟังจากนักข่าวหลายๆสำนักโชคดีมากวันก่อนมีการจัดคลับเฮาส์นะคะโดยพี่ขวัญจอมขวัญเหล่าเพชรนะอดีตพิธีกรชื่อดังเขารวบรวมเอานักข่าวหลายสำนักเลยก็เรียกง่ายว่าภาคสนามทุกคนที่อยู่ในพื้นที่วันนั้นมานั่งประมวล fact finding กันนะคะแสวงหาว่าตกลงใครเห็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกันบ้างในคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์สิ่งที่ช่อสรุปได้นะคะตรงกันหมดนักข่าวทุกคนยืนยันตรงกันก็คือ ผู้ชุมนุมทำอะไรบ้างผู้ชุมนุม ส่วนใหญ่เป็นไปโดยสงบสันติเป็นการชุมนุมที่ไม่ได้มีการจับอาวุธใดๆมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งนักข่าวเองก็บอกว่าไม่กล้าบอกจริงๆว่าเป็นผู้ชุมนุมกลุ่มไหนอย่างไรแต่ว่าอยู่ในฝั่งที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วกัน มีการใช้ประทัดยักษ์หรือระเบิดปิงปองไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นระเบิดที่ก่อให้เกิดเสียงดังนะคะแต่ไม่ได้เกิดอันตรายร้ายแรงอะไรแล้วก็มีการขว้างปาขวดขวดน้ำขวดแก้วใส่ตำรวจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีผู้ชุมนุมที่เมื่อเห็นการโยนของใส่ตำรวจเนี่ยก็ห้ามปรามเอาไว้นะคะนี่คือสิ่งที่นักข่าวเห็น ส่วนฝั่งตำรวจทำอะไรฝั่งตำรวจ ครบมากนะคะใช้ตั้งแต่รถน้ำจีโน่ก็คือไอ้รถปืนน้ำนะคะแรงดันสูงใช้แก๊สน้ำตาและที่หนักหนาที่สุดก็คือมีการใช้ กระสุนยางด้วย ข้อสังเกตจากนักข่าวที่เกิดขึ้นในวันนั้นเขาสังเกตอยู่ 4-5 ข้อนะคะที่ชอบจะมาเล่าต่อก็คือข้อแรก การใช้อาวุธโดยเฉพาะกระสุนยางในวันนั้นรวมถึงแก๊สน้ำตาด้วยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะคะในการชุมนุมครั้งที่ผ่านๆมาเวลาเจ้าหน้าที่จะเริ่มใช้อาวุธที่รุนแรงในลำดับถัดๆไปเนี่ยจะมีการประกาศว่าเอ้ยให้แยกนะภายใน5นาทีภายใน10นาทีภายใน15นาทีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีการใช้แก๊สน้ำตาไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีการใช้อันนั้นใช้อันนี้จะมีการประกาศแบบนี้แต่วันที่28กุมภาพันธ์นักข่าวสังเกตว่าไม่ได้มีการประกาศใช้เลยเกิดความชุลมุนกันด้วยซ้ำแล้วนักข่าวแล้วก็ผู้ชุมนุมก็ตะโกนบอกกันเองว่าเฮ้ยกระสุนยางลงแล้วเฮ้ยแก๊สน้ำตาลงแล้วเป็นแบบนี้นะคะนอกจากนี้นักข่าวเขาสังเกตอะไรอีกเขาบอกว่า มีการเล็งไปที่สื่อ คือสื่อเนี่ยมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วบุคคลที่มีกล้องอะค่ะพลุงพลังด้วยอุปกรณ์ถ่ายรูปทั้งหลาย ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์มี สื่อจำนวนมากทั้งโดนลูกหลงจากกระสุนยางลูกหลงจากแก๊สน้ำตาแล้วก็ ถูกไล่ออกจากพื้นที่นะคะมีการเล็งอาวุธเนี่ยมาที่สื่อสื่อโดนกันไปแล้วสุดท้ายก็คือไล่สื่อบอกว่าให้หลบออกไปนะคะไม่ให้อยู่ในพื้นที่นั้นซึ่งเรื่องนี้ก็กังวลกันเหมือนกันเพราะว่าเมื่อมีการไล่สื่อออกนอกพื้นที่เนี่ยหมายความว่าการนำเสนอข่าวว่าความเป็นจริงในสถานการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็จะเป็นไปได้อย่างไม่ครบถ้วนนะคะนี่ก็คือเก็บตกจากข้อสังเกตของสื่อมวลชน 7-8 สำนักที่อยู่ที่นั่นณหน้างานสถานการณ์จริงในคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ อ่ะทีนี้เรากลับมาที่ประเด็นของเราค่ะทุกคนว่า จริงไหมที่ว่าผู้ชุมนุมทำผิดกฎหมาย โดนปราบไปก็ดีแล้วนี่ IO เขาปั่นกันนะจ๊ะในโลกออนไลน์เป็นการใช้แฮชแท็กม็อบสวะแล้วตรรกะส่วนใหญ่นะคะก็ในทางที่เห็นตรงกันข้ามกับฝ่ายชุมนุมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าก็ชุมนุมผิดกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแป ชุมนุมผิดกฎหมายเขาปราบก็ถูกแล้วจะมาโทษตำรวจได้ยังไงดูซิตำรวจเจ็บตำรวจตายอีก ตำรวจเองก็ยืนยันบอกว่าก็ผู้ชุมนุมขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจทำร้ายตำรวจก่อนเพราะฉะนั้นการยิงถูกต้องตามหลักสากลแล้ว ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ถูกต้องตามหลักสากลแล้วเนี่ยสากลแบบสากลเมืองทิพย์ไม่ได้สากลแบบมโนไปเองไม่ได้ไปดูว่าสากลจริงๆคืออะไรสากลจริงๆก็คือ UN นะคะสหประชาชาติเขามีกฎการใช้กำลังในการควบคุมและสลายการชุมนุมอยู่แล้ว แล้วก็เน้นตรงนี้นะคะควบคุมกับสลายไม่เหมือนกัน การชุมนุมทางการเมืองเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าเขาชุมนุมแล้วไม่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอย่างสาหัสสากรรจ์เขามีสิทธิชุมนุมคุณจะไปสลายเขาไม่ได้แต่ถ้ามันเกิดความวุ่นวายรุนแรงจำเป็นที่จะต้องสลายก็มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องสลายอย่างไร ตามหลักการของ UNOHCHR หรือว่าสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเข้าไปเปิดเว็บไซต์เขาดูได้นะคะช่อเองก็ทวีตเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่คืนวันที่ 28 ว่าหลักการใช้กระสุนยางตามที่ทางข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเขากำหนดไว้เนี่ย เขากำหนดยังไง หลักการใช้กระสุนยางนะคะก็คือ 1. เล็งต่ำที่ท้องส่วนล่างท้องส่วนล่างก็คือ ใต้อกลงไปนะคะยิงตรงหน้าอกตรงบริเวณลำตัวเนี้ยไม่ได้อันตรายท้องส่วนล่างและขาเท่านั้นแล้วก็ยังจะต้องประทับเล็งไปตรงๆยิงลงพื้นยิงเฉียงขึ้นฟ้าแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าการยิงเฉียงขึ้นฟ้ามีโอกาสที่กระสุนจะตกลงใส่หัวผู้ชุมนุมการยิงลงพื้นมันมีสิทธิ์ที่กระสุนจะกระเด้งไปโดนตรงไหนก็ไม่รู้ซึ่งควบคุมทิศทางกระสุนควบคุมเป้าที่จะไปตกที่ตัวผู้ชุมนุมไม่ได้มันทำให้เกิดอันตรายขึ้นชื่อว่ากระสุนยางเนี่ยมันไม่ใช่กระสุนที่โดนแล้วก็อุ้ยแค่เจ็บๆคันๆนะคะทุกท่านเคยมีคนตาบอดเคยมีคนเสียชีวิตเคยมีคนพิการมาแล้วจากการโดนยิงด้วยกระสุนยางเพราะฉะนั้นสหประชาชาติเนี่ยเขาบอกเลยว่าเวลาเล็งต้องประทับเล็งโดยตรงอย่ายิงมั่วอย่ายิงสุ่มอย่ายิงขึ้นฟ้าอย่ายิงลงดินอย่ายิงในที่ที่ชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวมันพลาดแล้วเกิดการบาดเจ็บร้ายแรงหรือเสียชีวิตได้2ก็คืออันนี้สำคัญมากนะคะดอกจัน18ดอก2ก็คือจะใช้กระสุนยางได้ก็ต่อเมื่อ เจ้าหน้าที่เนี่ยเผชิญสถานการณ์ที่มีบุคคล กำลังจะทำอันตรายต่อเจ้าหน้าที่หรือประชาชนผู้บริสุทธิ์ อ่ะฟังแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็บอกว่าก็นี่ไงม็อบมันปาขวดน้ำใส่ตำรวจตำรวจก็เลยสามารถยิงกระสุนยางใส่ม็อบได้ ผิดค่ะ อันตรายร้ายแรงที่ว่านี้เนี่ยนะคะมันไม่ใช่อันตรายระดับปาขวดน้ำใส่เพราะว่าอะไรปาขวดน้ำเนี่ยปากันทุกม็อบนะคะในยุโรปในอเมริกาการปาข้าวของเวลาเกิดการชุมนุมของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะในฮ่องกงเองก็ยังมีการปาอิฐบล็อกอิฐบล็อกที่ใช้ปูถนนเนี่ยนะคะปาเข้าใส่ตำรวจ แต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจจะสามารถยิงกระสุนยางใส่ทุกๆคนได้นะคะ ถ้าจะยิงกระสุนยางจริงก็ต้องเอมไปเฉพาะคนที่กำลังจะปาหินใส่เพื่อหยุดยั้งไม่ให้เขาปาเดี๋ยวอาจจะตกลงหัวใครบาดเจ็บสาหัสได้นะคะการที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 28 กุมภาพันธ์เนี่ยชัดเจนแม้จะมีคนขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจอยู่พอสมควรแต่มันเป็นการปาขวดน้ำและผู้ชุมนุมเองก็ห้ามปรามกันเองด้วยเนี่ยนะคะมันไม่ได้ดูมีที่ทีท่าเลยว่ามันจะมีการสนับสนุนให้เกิดการลุกฮือจลาจลรุนแรงใดๆขึ้นผู้ที่โดนยิง มีตั้งแต่นักข่าวไปจนถึงประชาชน ปกติที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมันไม่ได้เป็นการยิงเพื่อหยุดยั้งการปาข้าวของอันตรายใส่ตำรวจนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะอ้างว่านี่เป็นไปตามหลักสากลไม่ได้ นอกจากเรื่องการใช้กระสุนยางแล้วยังมีหลักสากลที่ว่าด้วยการใช้กำลังใช้วิธีการอื่นๆในการหยุดยั้งการชุมนุมด้วย ก็จะพูดสิ่งที่ตำรวจไทยใช้บ่อยๆนะคะก็คือปืนน้ำคือไอ้รถจีโน่นะคะฉีดน้ำกำลังสูงแล้วก็แก๊สน้ำตานั่นเอง ตามหลักการของสหประชาชาติเหมือนกันนะคะชื่อว่าหลักการพื้นฐานว่าด้วยการใช้กำลังและอาวุธโดยเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Basic Principles of the Use of Force and Firearms by Law Enforcement Officials เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ UN เขากำหนดไว้อย่างนี้ค่ะอันนี้สำคัญสุดขีดเส้นใต้18เส้นเลยนะคะฟังดีๆนะคะการชุมนุมแม้จะไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าไม่ได้ทำให้เกิดความรุนแรง เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์สลายการชุมนุม หลีกเลี่ยงการใช้กำลัง และถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเกิดความรุนแรงขึ้นก็ต้องใช้กำลังอย่างจำกัดที่สุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลานายกก็ตามรองนายกก็ตามผบ.ตร.ก็ตามพูดว่าการชุมนุมมันผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ชุมนุมทุกคนจะต้องถูกจับใครที่ไปมีส่วนร่วมในการชุมนุมถือว่าเป็นผู้ทำผิดกฎหมายทั้งหมดคุณกำลังละเมิด1รัฐธรรมนูญของไทยเองว่าด้วยการแสดงสิทธิเสรีภาพทางการเมืองสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก 2 คุณกำลังละเมิด ICCPR นะคะก็คือกฎกติกาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองซึ่งประเทศไทยไปลงนามให้สัตยาบันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งโลกเขาก็รู้กันหยุดพูดเรื่องนี้สักทีนะคะว่าผู้ชุมนุมทำผิดกฎหมายผิดกฎหมายอะไรพรกฉุกเฉินที่คุณอ้างโควิดเอามาควบคุมการชุมนุมทางการเมืองเหรอ ทุกคนเขารู้นะคะว่าคุณกำลังใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือหยุดอ้างแบบนี้ UN บอกไว้เองต่อให้เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายแต่ถ้ามันไม่ได้ก่อความปั่นป่วนวุ่นวายรุนแรงคุณไม่มีสิทธิ์สลายการชุมนุม ข้อต่อมาการใช้ปืนน้ำหรือรถน้ำจีโน่ใหญ่ๆที่เราเริ่มคุ้นเคยกันแล้วเนี่ย ข้อจำกัดของมันในการใช้คืออะไร ทุกคนจะรู้สึกใช่ไหมว่าโอ้โหรถน้ำมันไม่ได้ทำให้คนเจ็บมันไม่ได้ทำให้คุณตายแน่ๆคุณคะคุณเคยโดนหรือเปล่าดิฉันเคยโดนนะรถน้ำดิฉันโดนที่หน้าสยามมันไม่ใช่น้ำแบบเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะคุณมันคือปืนน้ำ water cannon มันคือรถที่ฉีดอัดน้ำด้วยกำลังแรงสูงเข้าใส่มวลชนให้แตกกระจายนะคะรถน้ำเนี่ยตามหลักการของ UN เขาบอกว่าต้องใช้ในสถานการณ์ที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยอย่างร้ายแรงเท่านั้น เป็นสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียซึ่งชีวิตและทรัพย์สินอย่างรุนแรงในวงกว้างเท่านั้นถึงจะใช้รถฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมได้และการใช้รถฉีดน้ำควรทำภายใต้คำสั่งที่เคร่งครัดควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เพราะว่ามันอันตรายนะคะพลังของรถน้ำเนี่ยมันแรงมากถ้าโดนเข้าจังๆคุณมีสิทธิ์บาดเจ็บสาหัสได้นะคะ UN บอกเลยว่าปืนใหญ่ฉีดน้ำไม่ควรใช้ยิงใส่บุคคลในระดับสูงไม่ใช่บุคคลเบื้องสูงนะคะคุณหมายถึงว่าเขาไม่ให้ยิงในระดับสูงก็คือระดับบนใส่หัวใส่ตัวอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะบาดเจ็บเยอะได้แล้วก็ การยิงปืนน้ำห้ามยิงเฉพาะเจาะจงเล็งไปที่ตัวคน เพราะว่ามันอันตรายสิ่งที่เกิดขึ้น 28 กุมภาพันธ์ผู้ชุมนุมนักข่าวหลายคนพูดตรงกันนะคะว่าปืนน้ำถูกเล็งไปที่ตัวคนในระยะใกล้แล้วก็ในระยะจังๆนั่นหมายความว่าไม่ใช่เป็นการใช้ปืนน้ำที่ถูกต้องตามหลักสากล ส่วนแก๊สน้ำตา UN บอกว่ายังไงบอกว่าต้องใช้จากระยะไกลต่อกลุ่มคนที่ก่อความ ชุมนุมแล้วก็ก่อความรุนแรงจุดประสงค์ก็คือให้ผู้ชุมนุมกระจายตัวแล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น แต่เขาบอกว่าใช้สารเคมีหรือแก๊สน้ำตาเนี่ยก็ต้องระวังว่ามันอาจทำให้เกิดการเหยียบกันเองของฝูงชนในที่ชุมนุมได้นะคะแล้วก็มันจะกลายเป็นการทำร้ายคนโดยไม่เลือกฝ่ายเพราะว่าสารเคมีเมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยมันขึ้นกับทิศทางลมเช่น28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานักข่าวก็โดนแก๊สน้ำตากันเยอะมากนะคะผู้ชุมนุมเองก็โดนนะคะและ UN เขายังบอกด้วยว่าการใช้กระสุนเคมีสารระคายเคืองหรือแก๊สน้ำตาเนี่ย ต้องไม่ยิงไปหาบุคคลและถ้าโดนหน้าหรือหัวอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าการสลายการชุมนุมไม่สามารถทำได้เพียงเพราะคุณอ้างว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ถูกกฎหมาย มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อการชุมนุมนั้นรุนแรงพูดง่ายๆเกิดจลาจลนั่นเองนะคะการชุมนุมที่อาจจะมีคนขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจก็ยอมรับว่ามีจริงๆแต่มันมีการห้ามปรามกันเองในหมู่ผู้ชุมนุมมันมีการพยายามควบคุมไม่ให้เกิดการขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจเนี่ยมันไม่เห็นความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะบานปลายกลายเป็นความรุนแรงได้เลยความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็คือตำรวจพยายามใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมแล้วก็เกิดการปะทะกันที่สำคัญก็คือแก๊สน้ำตากระสุนยาง ถูกใช้จำนวนมากหลายรอบหลัง1 ทุ่มซึ่งเป็นเวลาที่ผู้ชุมนุมกำลังกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าการประกาศยุติการชุมนุมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่1 ทุ่มตรงหลังจากนั้นเป็นเวลาที่มวลชนเนี่ยพยายามที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านแต่สุดท้ายแล้วก็โดนทั้งแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางในระหว่างที่พวกเขากำลังพยายามที่จะกระจายตัวกันกลับบ้านนั่นเองนะคะการสลายการชุมนุมทุกคนไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยในต่างประเทศเราก็เห็นนะคะทุกคนก็อ้างว่าทำตามหลักสากลกันหมดในเมียนมาเนี่ยชัดเจนที่สุด วันเดียวกันกับที่เรามีการสลายการชุมนุมหน้าร.1นะคะเมียนมาประชาชนสู้อย่างสงบสันติอหิงสาอย่างแท้จริง โดนทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยางและกระสุนจริงมีคนเสียชีวิตไปแล้ว18 รายอันนี้หนักหนาสาหัสนะคะแต่ว่าทั่วโลกก็ร่วมกันประณามอย่างเต็มที่เท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับสถานการณ์ในเมียนมา ในทางอีกฝั่งหนึ่งสุดขั้วของอีกฝั่งหนึ่งสเปน มีการชุมนุมกันเช่นเดียวกันนะคะ การชุมนุมในสเปนที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการชุมนุมหลังการ ประชามติประกาศเอกราชของกาตาลุญญาที่บาร์เซโลนาเนี่ยมีการลุกฮือชุมนุมประท้วงครั้งรุนแรงที่สุดก็คือตอนที่ศาลของสเปนเนี่ยตัดสินลงโทษผู้นำขบวนการแบ่งแยกดินแดนโดนโทษจำคุกกันไปคนละ9 ปี 13 ปีนะคะก็มีการลุกฮือปิดสนามบินเผาทำลายข้าวของก่อจลาจลทุบทำลายกระจกร้านค้ายึดสนามบินเที่ยวบินยกเลิกเป็นร้อยไฟลท์เหตุการณ์ในระดับนั้นตำรวจเลือกใช้ กระสุนโฟมกระบอง แต่อย่าลืมนะคะนั่นคือยึดสนามบินปล้นร้านค้าแล้วก็เผาทำลายข้าวของตำรวจสเปนยังใช้กระสุนโฟมแล้วก็กระบอง กลับมาที่สถานการณ์ในประเทศไทยคุณดูสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าร.1เป็นไปตามหลักสากลแค่ไหนหนักหนาสาหัสเท่าการยึดสนามบินเท่าการทุบทำลายร้านค้าและเผาข้าวของหรือเปล่าไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นแต่ตำรวจไทยใช้มาตรการเท่ากับที่ตำรวจสเปนใช้กับผู้ที่บุกยึดสนามบินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทียบเท่ากับการก่อการร้ายแล้วนะคะ หลักสากลมันมีขึ้นก็เพื่อแบบนี้แหละค่ะเพื่อให้เห็นว่ารัฐไม่สามารถทำอะไรตามใจชอบกับประชาชนของตัวเองได้มันมีหลักการสากลซึ่งถ้าคุณไม่ทำตามคุณก็จะถูกประณามอยู่เราเอาเรื่องนี้มาคุยให้ชัด ช่อย้ำนะคะว่าเราต้องคุยให้ชัดเพราะอะไรเพราะว่าการชุมนุม 28 กุมภาพันธ์ไม่ใช่การชุมนุมครั้งสุดท้ายแน่ๆแล้วก็จะไม่ใช่การสลายการชุมนุมครั้งสุดท้ายตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่มีการชุมนุมมีการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงโดยใช้กำลัง การชุมนุมจะยังมีอีกต่อไปและการสลายชุมนุมก็จะยังมีอีกต่อไปเราประชาชนต้องเอาให้ชัดค่ะว่าอะไรคือการควบคุมอะไรคือการใช้กฎหมายอะไรคือการสลายชุมนุมที่ถูกต้องชอบธรรม เป็นแบบนี้ต่อไป มีแต่จะยิ่งยั่วยุให้การชุมนุมรุนแรงขึ้นให้ผู้ชุมนุมให้ประชาชนโกรธเคืองตำรวจโกรธเคืองรัฐบาลมากยิ่งขึ้นตอนนี้คุณกำลังมองประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะตอนนี้คุณกำลังมองประชาชนเป็นศัตรู ในโลกออนไลน์คุณก็เอา IO มาป้ายสีถล่มด้วยแฮชแท็กม็อบสวะ ในโลกความเป็นจริงบนท้องถนน คุณก็เอาตำรวจมาอดหลับอดนอน เฝ้าสถานการณ์การชุมนุมเอามาปะทะกับผู้ชุมนุม การมองประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้าม ถึงเขาเป็นผู้ชุมนุม แต่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณนะคะตำรวจ ผู้ชุมนุมกำลังทำหน้าที่พลเมือง เรียกร้องสิ่งที่ดีกว่าให้กับประเทศของพวกเรา ทำเท่าที่กฎสากลหลักการสากล เขาให้คุณทำประชาชนไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่อริราชศัตรู ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้าม คุณทำหน้าที่แค่ควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบ ประชาชนไม่ได้ตั้งใจจะก่อความรุนแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดการเจ้าหน้าที่บุกล้อมเข้ามาจะปะทะ มันก็มีการปะทะกัน คุยให้ชัดวันนี้ฝากไว้แค่ตรงนี้นะคะ อย่ามองพวกเราประชาชนเป็นศัตรู พี่ๆตำรวจเอง อย่ามองพวกเราเป็นศัตรู รัฐบาลอย่ามองพวกเราประชาชนเป็นศัตรู แล้วก็เราจะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยกัน คุยให้ชัดสัปดาห์นี้ EP นี้หมดแค่นี้นะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะยังเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความรุนแรงสถานการณ์การประท้วงการชุมนุมอยู่หรือไม่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะคะว่า feedback ในโลกออนไลน์ตอนนี้เขาคุยกันเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวจะเอามาคุยให้ชัดๆกันอีกรอบในรายการค่ะ ใครที่สนใจชอบรายการของเราหรือไม่ชอบก็ตาม อยากจะคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์มาได้ กดแชร์กันได้ กด subscribe กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด notification ด้วย รายการของเรามารายสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่กด noti เดี๋ยวมันจะไม่เด้งเตือนนะคะ เวลาที่ช่อมาพบคุณใน EP ใหม่ๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ